สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอายุของแม่พันธุ์แพะนะครับที่ควรที่จะปลดนะครับ ที่ควรที่จะปลดขายเป็นแม่แม่พันธุ์ปลดนะครับอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทราบก่อนว่าแพะ จะผลัดฟัน เป็นฟันแท้ตอนอายุเท่าไหร่นะครับแพะ จะมีฟันแท้ทั้งหมดสี่คู่นะครับจะมีฟันแท้ทั้งหมดสี่คู่ คู่แรกฟันแท้จะเริ่มขึ้นตอนอายุประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เดือนนะครับคือปีแรกนะครับอายุหนึ่งปีกว่าๆนะครับคู่แรกนะครับ ปีที่สองปีที่สามปีที่สี่นะครับขึ้นไปจนถึงครบสี่คู่นะครับฟันแท้ ฟันแท้นะครับ หลังจากนั้น พออายุสี่ปีขึ้นไปแล้วนะครับสี่ปีขึ้นไปแล้วฟันแท้ก็จะค่อยๆหลุดลงไปร่วงลงไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีฟันแท้แล้วฟันก็จะเริ่มหลุดนะครับ หลังจากนั้น ที่จะให้ผลผลิตได้นะครับแล้วก็ยังให้ลูกสวยอยู่ดีอยู่ก็คือช่วงที่แม่พันธุ์สามารถกินอาหารได้ปกติแล้วก็ดูแลตัวเองได้สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าถ้าฟันร่วงแล้วเนี่ยเริ่มกินอาหารไม่ได้แล้วนะครับ ก็ร่างกายก็จะสู้ผอมนะครับจะไม่ค่อยมี ความสมบูรณ์ในร่างกายแล้วถ้ามีผลผลิตขึ้นมาก็ลูกก็จะ ไม่เจริญเติบโตนะครับไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับเนื่องจากแม่ไม่ค่อยมีน้ำนมแล้วนะครับเนื่องจากเคี้ยวอาหารไม่ค่อยได้แล้ว นะครับเคี้ยวอาหารไม่ค่อยได้ แล้วนะครับแพะ ตามที่คร่าวๆนะครับแพะจะมีอายุประมาณสิบห้าปีบวกลบนะครับสิบห้าปีบวกลบขึ้นอยู่ที่คนดูแลแล้วก็ร่างกายนะครับอาหารการรักษาการดูแลการจัดการต่างๆนะครับเพื่อจะให้อายุแพะยืน นะครับแต่เฉลี่ยแล้วนะครับประมาณสิบห้าปีนะครับ ส่วนแม่พันธุ์ที่เราจะปลดนะครับเราจะปลดในช่วงไหนนะครับตามที่ศึกษาข้อมูลมาก็อายุประมาณ แปดถึงสิบ ปีนะครับก็ควรที่จะปลดเป็นแม่พันธุ์ปลดนะครับเพราะว่าอายุประมาณนี้ก็คงจะให้ผลผลิตไม่ค่อยดีแล้วลูกก็จะไม่ค่อยสวยไม่สมบูรณ์แล้วนะครับเนื่องจาก ฟันร่วงหมดปากแล้ว นะครับ ฟันร่วงหมดปากแล้วเคี้ยวอาหารไม่ค่อยได้แล้ว นะครับเคี้ยวอาหารไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่มีสารอาหารที่จะเข้าไปดูแลร่างกาย นะครับ ก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตแล้วนะครับ แล้วก็น้ำนมก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีสารอาหารที่จะไปสร้างน้ำนมนะครับในร่างกายตรงนี้ก็จะสู้ผอมลงไปนะครับ นะครับค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณอายุประมาณ แปดถึงสิบ ปีนะครับที่ ที่เราสมควรที่จะปลดนะครับหรือว่าถ้าเราอยากใช้ไปต่อก็ใช้ไปได้ครับอยู่ที่ความสมบูรณ์ด้วยนะครับก็สังเกตความสมบูรณ์เป็นหลักนะครับ สมบูรณ์เป็นหลักของแม่แล้วก็ผลผลิตที่ได้ออกมานะครับ ถ้าลูกยังสมบูรณ์อยู่ยังให้นมนมได้ปกติอยู่ก็อาจจะยืดออกไปได้อีกจนจนถึงตามอายุไขไปเลยครับสิบห้าปีหรือว่าจนกว่าจะเสียชีวิตไปเองก็ได้นะครับ ถ้าเสียดายแม่พันธุ์ในฝูงของเราที่เราจะไม่อยากปลด เป็นแม่ปลดนะครับ หรือว่า ไม่มีตังค์ไม่มีทุนที่จะซื้อแม่พันธุ์ทดแทน หรือว่าลูกที่ทดแทนออกมาไม่เพียงพอนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้อย่างนี้ก็ ก็แล้วแต่ความยืดหยุ่นของตัวเราเองแล้วก็ทุนในกระเป๋านะครับ ว่าเราสามารถที่จะหาทุนมาซื้อแม่พันธุ์ทดแทนได้หรือไม่ หรือว่าแม่พันธุ์ที่คลอดลูกออกมาเป็นตัวเมีย มีไม่เพียงพอที่เราจะทดแทนได้ในฝูงนะครับ ตรงนี้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ล้วนอยู่ที่การจัดการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ยารักษาโรคการบำรุงต่างๆนะครับ การจัดการนะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจัยต่างๆมันบวกกันหมดนะครับ ประกอบกันหมด เพราะฉะนั้นไม่มีหลักการอะไรที่มันตายตัวนะครับ ที่ผมมาพูดให้ฟังนี้มันก็เป็นเพียงทฤษฎีหนึ่งทฤษฎี แล้วก็อาจจะมีบางข้อที่เขาปฏิบัติจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้ก็มีนะครับ ที่ผมศึกษามา ดูมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนของผมเองก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแม่พันธุ์ตัวนั้นจะ เสียชีวิตไปเองนะครับ หรือว่าอาจจะให้ผลผลิตไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าแก่โทรมมากจริงๆ ก็อาจจะต้องปลดเป็นแม่ปลดชั่งกิโลขายไปนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็ฝากเป็นความรู้ถึงพี่น้องเกษตรกรทุกคนทุกท่านสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ ด้วยนะครับ ถ้าความรู้นี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรด้วยนะครับ ยังไงแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ